รองจุลนิษฐ์ ซังธาดา แทนผอ.มานานปี ผลงานโดดเด่นมากมี เป็นที่น่าภาคภูมิใจ ผู้นำฟ้าขาวก้าวหน้า ลูกศิษย์ศรัทธาเลื่อมใส อดีตครูสอนด้วยใจ ก้าวไกลถึงงานบริหาร ศรัทธารักงานมุ่งมั่น สร้างสรรค์ส่งเสริมสืบสาน พัฒนาด้านงานวิชาการ ทั้งงานหลากหลายครบครัน รางวัลเกียรติยศศักดิ์ศรี วันนี้เดินทางถึงฝัน เก็บความภาคภูมิใจอเนกอนันต์ ไว้เป็นมิ่งขวัญตลอดกาล นางจุลนิษฐ์ ซังธาดา เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี ภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดขันเงิน มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสวนศรีวิทยา ระดับปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา ปริญญาโทศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มบรรจุเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนสตรีระนอง ตำแหน่งปัจจุบัน รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรีระนอง ความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับโล่เกียรติคุณผู้บริหารตามศาสตร์ของพระราชายอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รับพระราชทานโล่รางวัล บรรดาศักดิ์สมโภช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ อาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดา คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด คู่สมรสคือนายสิปวิทย์ สังธาดา มีบุตรสองคนด้วยกัน สิ่งที่ตั้งใจทำหลังจากเกษียณอายุราชการ คือการเป็นเกษตรกรบนพื้นฐานของความพอเพียง และเลี้ยงดูบุตรหลาน
อยากบอกเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้ฟัง อยากตอบแทนเธอด้วยคำหนึ่งคำ คำที่ไม่เคยพูดจากปาก บอกใครทั้งนั้น คำที่ ควรที่สุด กับคนดีเช่นเธอ อยากขอบคุณเหลือเกิน กับความดีของเธอ กับชีวิตนี้ที่เธอให้ไว้ ชีวิตที่เคยไม่มีค่า ก็กลับมีความหมาย ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ มีเธอประคองป้องกัน เธอทำให้ได้ใจ ทุกอย่าง ไม่หวังให้ตอบแทนให้เธอ ฉันรู้ฉันซึ้ง ฉันห่วงใย จะมี อะไรมาทดแทน มีแค่เพียงคำที่บอกว่ารักเธอจริงๆ อยากขอบคุณเหลือเกิน กับความดีของเธอ กับชีวิตนี้ที่เธอให้ไว้ ชีวิตที่เคยไม่มีค่า ก็กลับมีความหมาย ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ชีวิตที่เคยไม่มีค่า ก็กลับมีความหมาย ชีวิตที่ยืนขึ้นใหม่ ได้ด้วยมือของเธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันอุ่นใจ มีเธอประคองป้องกัน เธอทำให้ได้ใจ ทุกอย่าง ไม่หวังให้ตอบแทนให้เธอ ฉันรู้ฉันซึ้งฉันห่วงใย จะมีอะไรมาทดแทน มีแค่เพียงคำที่บอกว่ารักเธอจริงๆ